ในภาคเหนือ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่าน ที่ปรึกษาท่านอาจารย์เจษฎาเป็นอย่างสูงยิ่ง ที่กรุณาเสียสละเวลา และให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน การขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการพัฒนาระบบบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตร สู่พื้นที่เป้าหมายในสี่ภูมิภาคในวันนี้ ขอเรียนว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการพัฒนาระบบบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตร ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การใช้น้ำชลประทานให้เต็มศักยภาพ อีกทั้งมุ่งเน้นการทำงานร่วมกับร่วมกันแบบบูรณาการของหน่วยงานทั้งในสังกัดกระทรวงเกษตร และสหกรณ์และ ภาคีเครือข่ายนอกกระทรวง โดยคำนึงถึงศักยภาพของพื้นที่ความต้องการของชุมชน และสอดคล้องกับนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ซึ่งได้มอบหมายให้อนุกรรมการบูรณาการแผนปฏิบัติการพัฒนาด้านการเกษตรระดับจังหวัด จัดทำแผนบูรณาการโดยการคัดเลือกพื้นที่ได้รับประโยชน์ จากการพัฒนาแหล่งน้ำและบริหารจัดการน้ำจังหวัด ละหนึ่งพื้นที่ ผลการดำเนินงานโครงการ ประสบความสำเร็จไปได้ในระดับหนึ่ง แต่ยังไม่บรรลุเป้าหมายตามที่ตั้งไว้เพราะต้องใช้เวลา ดังนั้น ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้มอบหมายคณะอนุกรรมการบูรณาการแผนปฏิบัติการพัฒนาด้านการเกษตรระดับจังหวัด สนับสนุนกิจกรรมต่อเนื่องในพื้นที่เป้าหมายเดิมที่ดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อเกิดความต่อเนื่อง อีกทั้งคัดเลือกพื้นที่เพิ่มเติมอีกจังหวัดละหนึ่งพื้นที่ เพื่อดำเนินการ ในโครงการ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดังนั้นเพื่อให้การขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ บรรลุวัตถุประสงค์และเจตนารมณ์ ตลอดจนนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านธีระวงศ์สมุทร จึงได้กำหนดจัดงานการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการพัฒนาระบบบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรสู่พื้นที่เป้าหมายในสี่ภูมิภาค ซึ่งในการจัดงานในครั้งนี้เป็นการจัดครั้งที่สอง เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและแนวทางการดำเนินงานของโครงการ
ประโยคของเขานี่
อีกทั้งเพื่อเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสถานการณ์น้ำให้แก่หน่วยงานเพื่อร่วม ปฏิบัติงาน ทั้งในและนอกสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ประโยคประโยคแรกประโยคก็
ตามที่กล่าวเรียนแล้วเบื้องต้น
อะไรรองประธานอะไรนะ
รวมถึงเพื่อให้เกิดการบูรณาการอย่าง
รองประธานมันก็จะจำได้ทุกอย่างต่อเนื่อง
เป็นระบบ
อะไรประโยคต่อไป
ระหว่างหน่วยงาน และภาคีเครือข่าย อย่างเป็นรูปธรรม และสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมในพื้นที่เป้าหมายให้เกิดการดำเนินงานร่วมกันอย่างสอดคล้องกับความต้องการของชุมชน นำไปสู่การเสริมสร้างความเข้มแข็งของเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่ การจัดงานกำหนดขึ้น สองวัน ซึ่งกิจกรรมในวันแรกนั้น
เปิด
เป็นการบรรยายสรุปผลการดำเนินงานในปี
เปิด
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
เปิดบทว่า
โดยท่าน ผู้ตรวจราชการ
ก็ อยากว่า จังหวัด
สุภาพร
ตัวเลือก
ซึ่งเป็นผู้ตรวจราชการในเขต สิบห้า
เป้าหมาย
และเขต สาม
แล้วก็
พร้อมทั้งผู้ในการสำนักแผนและโครงการพิเศษ ท่านผอ.พิยา มาเป็นวิทยากร
ขอเป่าด้วย
ให้
ตรงนั้นจะมี
ให้ให้ความรู้นะครับ
จังหวัดที่
แล้วก็ได้นำผู้เข้าร่วมสัมมนาในวันนี้ ซึ่งถือว่าว่า
ด้วย
เป็นภาคีเครือข่ายของโครงการทุกทุกทุกท่านนะครับ และเป็นกำลังสำคัญ
จอสภา
ได้ไปดูงานที่เทศบาลตำบลอุโมงค์ อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ซึ่งเทศบาลพื้นที่ ตำบลอุโมงค์นี้ได้ชนะเลิศ ที่หนึ่งของประเทศจากการประกวดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ซึ่งเป็นวันที่สอง เป็นพิธีเปิดการขับเคลื่อนและการบรรยายพิเศษ ซึ่งก็ได้รับความกรุณาและได้รับเกียรติจากท่านประธานได้เป็นวิทยากรเองนะครับ รวมทั้งมีการอภิปรายเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากคณะวิทยากรผู้เกี่ยวข้อง สำหรับผู้เข้าร่วมงานในครั้งนี้ จะเป็นหน่วยงานและเขตพื้นที่ภาคเหนือจำนวน สิบเจ็ด จังหวัด ประกอบด้วยคณะกรรมการบูรณาการแผนปฏิบัติการพัฒนาด้านการเกษตรระดับจังหวัด ซึ่งจะประกอบด้วยเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเป็นประธาน แล้วก็มีคณะกรรมการ ซึ่งจะประกอบด้วยหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดเป็นกรรมการนะครับ แล้วก็ มี
ความจริงเนี่ย
ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรของพื้นที่เป็นฝ่ายเลขา
ส่วนกลาง
นอกจากนั้นแล้วก็ยังมี
อบตพื้นที่
ประธานรองประธานของสภาเกษตรกรจังหวัด
จังหวัด ของเรา
ทั้ง สิบเจ็ด จังหวัด
สนับสนุน
ผู้แทนสภาหอการค้า
ในอบต
ผู้บริหารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
เราเนี่ยมันมันไม่มีเลย
เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่เป้าหมายนะครับของโครงการ
เรามี ต่างๆตรงนี้
แล้วก็นอกจากนั้นแล้วยังมี
มันมีความจำเป็นแล้ว
หน่วยงานในส่วนกลาง
ปีนี้อาจจะไม่ทันปีหน้า
พร้อมด้วยคณะกรรมการขับเคลื่อน
เพื่อให้บัญญัติ
โครงการ
ก็ข้อบัญญัติของ
รวม แล้วมีจำนวน สามร้อยห้าสิบ ท่าน
ส่วนอันที่สองเนี่ยที่
นะครับ